สวัสดีครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับวันนี้กะนะครับ ผมมาขึ้นของนะครับ หลังวังหันนี่นะครับฝนตกกะแห้งเติบนะครับเพราะฝนหยุดตกกะนะครับ มาเตรียมขึ้นของครับไปส่งนะครับ FC นะครับเก่าๆล้วนๆเลยนะครับมื้อนี้ขึ้นไปสี่คันนะครับมีแต่รุ่นใหญ่เลยนะครับนะครับ ตัวนี้กะที่เป็นนะครับ ขึ้นไปสองคันเลยนะครับวันนี้ทั้งรถปิกอัพทั้งรถตู้นะครับ เพราะว่ามันเอาขึ้นไปสี่สี่เครื่องแล้วก็เป็นงานด่วนล้วนๆเลยนะครับ สั่งสั่งวังใดล่ะบ่ทันโดนพี่น้องเด้อนะครับ ผมก็เลยเอาขึ้นไปให้กาฬสินธุ์เบิดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ กับชุดยกมันอเนกประสงค์นะครับ ผมตัวนี้ก็นะครับเดี๋ยวผมพาไล่เบิ่งว่าเป็นของจังหวัดใดแน่นะครับมื้อนี้สี่คันแล้วก็สี่คันนี้ไปส่งเสร็จกลับมาก็สิไปสายด่านขุนทดนะครับ ด่านขุนทดแล้วก็สิมีของอีหยังอ่ะเลยด่านขุนทดเลาะๆกันนะครับสามคันนะครับเดี๋ยวผมจะไล่กระดานให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับครับที่เกียร์อยู่นี่ก็เป็นผานนะครับ ของ FC ชัยภูมินะครับเด้อนะครับเป็นสั่งมาตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้เป็นผานรุ่นห้าสิบแรงนะครับ ผมมีใบเบอร์ยี่สิบสี่นะครับเพิ่นสิมาเอาวันเสาร์นะครับเด้อตัวนี้หมื่นสามพันบาทนะครับ ใบเบอร์ยี่สิบสี่นะครับแผ่นแผ่นรองนะครับ หนานะครับเด้อหนาสิบหกมิลนะครับ ตัวนี้นะหนาเติบพี่น้องเด้อนะครับ เป็นแผ่นๆมาเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อันนี้ก็กำลังเฮ็ดออกมาอีกอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็บ่อันนี้เหลือเอาไว้ตั้งโชว์พี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากได้ก็มาเอาก็ได้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเอาสีส้มนะครับ ตัวนี้ที่เป็นของอหย่างทอนบ่มีคันดันแม่นบ่อันนี้ที่เป็นของห้าสิบแรงกันบ่ของอหย่างก็เหรอจังหวัด จังหวัดไอ้บ้านเฮาอีตัวจังหวัดโคราชเออเทพารักษ์นะครับ มันสิมีของเทพารักษ์นะครับบ่มีคันดันตัวนี้กำลังพ่นสีนะครับ หลังจากไปกาฬสินธุ์กลับมานะครับ เป็นของเทพารักษ์ห้าสิบแรงนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็เห็นตัวอย่างที่ผมไปติดไว้แล้วประมาณจักสองปีแล้วนะครับ หรือปีกว่าเพราะผมผมก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับเพราะผมก็เข้าไปตลอดนะครับ ทุกๆปีผมต้องเข้าไปซ้ำๆนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าไปทีเดียวแล้วเลยนะครับ อันนี้เพิ่นก็เห็นตัวอย่างกันนะครับอยู่อำเภอเทพารักษ์นะครับ ผมจังหวัดโคราชนะครับข้างด่านขุนทดติดลพบุรีนะครับ แล้วก็จะมีของของอย่างให้ยุคแถวกังหันลมแม่ไอ้ทอนอิสกิไหมเอ้ยไอ้อิหยังก็อยู่เลยปะคำไหมเขาเอิ้นหยังก็บอกอีกอันหนึงอิหยังก็ไอ้นั่นไหมของหยังก็ที่เขาปลูกแตงหลายๆนั่นไหมอีหยังบ่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกระดานก่อนนะครับ มันจะเป็นอิสกินะครับ รอบต่อไปนะครับเด้อรอบต่อไปนะครับ อันนี้เป็นของเทพารักษ์แล้วก็ที่เป็นของไอ้เลยด่านขุนทดเกินไปนะอีหยังทอน ครับเดี๋ยวสิพาไหลเบิ่งงานแล้วก็สิพาไหลเบิ่งกระดานนะพี่น้องก็หา FC นะครับที่ว่าเบิ่งแล้วก็ติดตามอยู่นะครับที่ลงคิวกันไว้แล้วนะครับที่รู้ว่าเจ้าของฮอดไสคิวเดย์แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สิมีสี่คันนะครับเด้อ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็เลี้ยงกันไว้จังซี่แหละครับผม อันนี้ผลิตอยู่ประมาณ สองมือปะท่อนสองมือแบบน้อยๆนะครับ สี่คันเนี่ยสองมือกว่านะครับสองมือน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นของคำม่วงนะครับเด้อนี่ คำม่วงกาฬสินธุ์นะครับคันนี้เป็นห้าสิบแรงนะครับ ห้าสิบแรงคำม่วงนะครับ ตัวนี้นะครับ อำเภอสามชัยนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็สิเป็น เอ็ม หกสิบ นะครับเด้อสีน้ำเงินนะครับผม ตัวนี้แต่ว่า อยู่แถวแถวโรงงานน้ำตาลสามชัยแหละพี่น้องนะครับเป็น เอ็ม หกสิบ นะครับตัวนี้ คันที่ สามนะครับ กาฬสินธุ์นะครับอำเภอเมืองนะครับ กาฬสินธุ์อำเภอเมืองอันนี้ติดตั้งคันที่สองนะครับเด้อ คันที่สอง นะครับ จอห์นเดียนะครับผม จอห์นเดียนะครับจอห์นเดีย นะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์มีสี่รุ่นเลยนะครับบ่ซ้ำกันนะครับนี่สี่คันนี้ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ อันนี้อันนี้คำม่วงหาที่แดงติดติดคันที่สาม อันนี้เป็นติดคันที่สี่เป็น เอ็ม หกสิบ อันนี้ติดติดคันที่สองนะครับอยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์อันนี้ก็ หมู่บ้านนี้ก็หลายคันแล้วนะครับตัวนี้หมู่บ้านนี้หลายคันแล้วนะครับ อันนี้จอห์นเดียนะครับจอห์นเดีย คันแรกนะครับติดติดอยู่ดอนจานนะครับผม เลยบ้านโจดนาจานไปหน่อยหนึ่งนะครับก่อนที่ถึงสมเด็จนะครับเด้อตัวนี้ ก่อนที่ถึงสมเด็จนะครับบ้านโจดบ้านนาจานนะครับ ระหว่างทางระหว่างบ้านโจดนาจานกับสมเด็จนะครับที่เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับตรงสี่แยกไฟแดงนะครับ นะครับตัวนี้ อันนี้ที่เป็นนะครับยังพี่น้องผิดว่าเอา เป็น เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ดแรงตัวนี้นะครับอันหมู่บ้านนี้นะครับ บ้านป้าไผ่เป็นติดคันที่สามคือคันนี้แหละครับ คันที่สามของหมู่บ้านนะครับบ้านป้าไผ่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นคันคันแรกนะครับติดคันแรก คันที่สอง คันที่สามคันที่สี่นะครับผม ไล่ไล่ นะครับเบื้องก่อนว่าเหมือนอื่นจักสิแล้วบ่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีแต่งานใหญ่เลยนะครับงานรุ่นใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ พื้นที่นะครับขึ้นของนะครับจัดเขาอัดต่อเอาหัวเอามันมีกระบอกหนึ่งหัวใหญ่เด้ มันมีกระบอกหนึ่งหัวใหญ่ยังเบื้องซ้ายบ่ เขามัดไว้เห็นไหมเห็นบ่ บ่ เอามาบ่ประเทศนี้ เอา เขาบ่เอามาเอาที่เขาอัดไว้ให้เด้อ โอ้ย
ของอีหยังนึกว่าของปลอม
นี่ก็เป็นสายนะครับผม สายไฮดรอลิกนะครับสำหรับท่านใดอยาก ได้สายได้นั่นได้นี่ก็สั่งได้พี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชุดเป็นชุดมันหลายคันพี่น้อง
ใบนี่พันรุ่นนี้
ผ่านวะผ่านวะ
พันได้ซื้อยี่ห้อนี้ละ
ว่า เล็งงานอยู่พี่น้องเด้อครับเด้อนะครับ นี่ก็เป็นชุดคอนะครับเด้อชุดคอแต่ละรุ่น นะครับ อันนี้ก็แป้งนะครับใส่เหล้าขวดเหล้าขวดยาขวดเบียร์ได้เบิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นขาโคงขาค้ำนะครับสี่คัน นะครับผม หาอันนี้อันนี้ของของอย่างนี้ ของ เอ็ม หกสิบ ของจอห์นเดีย ของ ไอ เอ็ม ยู ของห้าสิบแรงนะครับ อันนี้สิเป็นของไอ ที่ไปรอบหนานะครับไปผุละแถวโคกวดนะครับ
หกกับห้าสิบตันแล้วเตรียมเชื่อมแล้ว
บ่
ตัดแม่งหาสิบเลี้ยง
เออชื่นชมกับเมืองพ้นตัดแล้วบ่เชื่อมไป
เชื่อมแล้ว
เมืองพ้นกับไอ
สามหกแรงกับ
อำเภอชื่นชมอ่ะห้าสิบแรงกับสามสิบหกอ่ะ
เชื่อมแล้ว
ครับอืม
แต่ว่า
มีแต่ผิดมีแต่ FC เก่าๆนะพี่น้องเด้อคือ มีแต่ลูกค้าเก่าทั้งนั้นนะครับตอนนี้
เดี๋ยวตามเพจเลย
ก็เชื่อมไว้นะครับมีแต่งานเบิดนะครับ งานมีแต่ของมีเจ้าของเบิดนะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดทิ้งไว้นะครับ อูอูเฮาสิบ่ได้เฮ็ดทิ้งไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าแต่เฮ็ดไล่ไล่น้ำออเดอร์ก็พอแห้งแล้วนะครับ บ่มีเวลาที่จะไม่เฮ็ดทิ้งไว้ครับผมต้องเฮ็ดไล่ส่งให้ FC เฮา วันละสองเครื่องต้องผลิตให้ได้นะช่างนะนี่ครับ บักสร้างใหญ่ครับผม สามตัวร้อยนะครับ <laughs> สามตัวร้อยบ่ค่อยวางยักเทียนะครับ อันนี้อันนี้เขาเรียกเขาเขาทำอะไรเนี่ยช่าง อันนี้เขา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 ทำอะไรอยู่เนี่ย เชื่อมเชื่อมบูทใช่ไหม ใช้อะไรเชื่อม ใช้ไอ้ ซี โอ ทู เชื่อมหรือเปล่า ใช้ ซี โอ ทู เลยใช่ไหม นะครับ เอาบูทไหมพี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยจับไม้จักอันหน่อยเออเอาพี่น้องเขาดูหน่อยนี่คือบูทนิ้วสองนะครับตาเกียวดูดูตาเกียวหน่อยเออโอเคนะครับมื้อนี้ขออนุญาตเป็นไทยน้อยๆนะครับเด้อ <laughs> มาพอได้หัวพี่น้องเด้อเดี๋ยวซีเรียสหลายพอดีเด้อเฮาซีเรียสหลายปวดหัวเข่าเร็วพี่น้องเด้อเฮาอย่าไปซีเรียสกับมัน ใส่ชีวิตไปปกติเฮานี่แหละนี่ งานหลายเฮาก็เฮ็ดก็ยังงานหน่อยก็ได้ดอก นี่ครับผมเดี๋ยวใส่ล่ะบังไดล่ะ เขาลบเบิดแล้วติกระดานมั้งหั่นนี่ ลบลบยัง ลบแล้วเหรอไอ้สี่คันเมื่อกี้นะ ขนาดลบนะเนี่ย ขนาดลบยังเหลือเยอะขนาดเนี้ย โอ้ยตายพี่น้องดูอันนี้กระดานสอง นะครับ พี่น้อง FC จะปล่อยกระดานซุ้มมันนั่นไหนมันขึ้นสนิมอันจับฝุ่นหลายได้พี่น้องเด้อฟ้าวสร้างมาเนี่ยมันจับฝุ่นแล้ว ว่าหันผมก็กวดแล้วนะครับเมื่อวานผมกวดกระดานนี้ กระดานนี้เป็นกระดานหลัก มันบ่พอผมก็เลยขึ้นกระดานสองเดี๋ยวสองกระดานพี่น้องเดี๋ยวผมได้กวดไอ้ฝุ่นล้อนะครับแล้วอีกสองกระดานนั่น มันเริ่มแล้วนะครับ ขนาดลบแล้วเด้นี่ โอ้ย สิโอ้ยสิไปทางไหนต่อล่ะประเทศนี้ รอบต่อไปรอบต่อไปพี่น้อง นะครับ อำเภอเทพารักษ์นะครับผมห้าสิบแรงไม่มีคานดันนะครับสีน้ำเงินตัวนี้จะไม่มีคานดันนะครับ อันนี้ก็เป็น FC เก่านะครับผม นะครับตัวนี้ เอาคือว่าลบโอ้ แล้วก็นะครับจะเป็น ลูกค้า FC ทางชัยภูมินะครับพี่น้องหนองบัวโคกนะครับอันนี้ก็นะครับ ลูกค้าเก่าคือกันนะครับเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอันนี้สีส้มนะครับ แล้วก็จะมี ด่านขุนทดนะครับ อีซากินะครับสี่สิบแรงนะครับไอ้แล้วเบิ่งตัวอย่างผมผมไปติดอยู่ อยู่ไอ้กุชินาไลวังล่าสุดวังหันนี่นะครับผม ตัวนี้ล่าสุดวังหันละครับ นี่คือสามคันนี้กลับกลับมาที่ไปติดสามคันนี้เสร็จปุ๊บนะครับท้องนะครับ เท่าไหร่ขอนแก่นนะครับอำเภอพลนะครับสามสิบหกแรงสีน้ำเงินอันนี้ หน้าเราติดหาสิบแรงไปแล้วนะครับเราไปเห็นตัวอย่างกันปุ๊บเราก็โทรมาสั่งผมเอาสีน้ำเงินคือกัน แต่ว่าตัวนี้เราเดียวกับบอกสีสีสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีคันที่สองนะครับพ่วงกันขึ้นไปนะครับก็เป็นอำเภออันนี้ยุทธเลาะบ้านพักแว่นนะครับอำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามตัวนี้เป็นหาสิบแรงสีน้ำเงินนะครับก็คืออีกสองคันนี้นะครับกับว่าถ้าได้เต็มถ้าถ้า FC สายนั่น ได้เบิ้งได้ติดตามถ้าสิเอานะครับ ขาดอยู่คันหนึ่งนะครับเด้อสิเต็มสามคันนะครับกะทางเขามาได้นะครับขาดอยู่อีกคันหนึ่งในรอบถัดถัดไปอีกนะครับไปไปสารคามขอนแก่นนะครับพี่น้อง นะครับขึ้นไปแล้วคันหนึ่งเป็นหกสิบแรง ห้าสิบแรงต่อนะครับผม นะครับพี่น้อง ทายพี่น้องเขาเบิ่งเลยนะครับผมมองผลิตนะครับ แล้วก็เวลาไปติดตั้งเพื่อว่าให้พี่น้องเขาเชื่อมั่นนะครับว่า ทีมงานเฮาอูเฮานะครับเหตุงานมีมาตรฐาน ส่งถึงทีนะครับ ส่งถึงที่นะครับบ่แม่นว่าตัวพี่น้องไปอีหลีนะครับ ไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่เฮ็ดได้แหละพี่น้อง อันนี้คือกำลังบรรจุกระสุนเข้ารถอยู่นะครับ มีซีแม็กนะครับ มีสี่ลูกมืออื่นมีสี่ลูกนะครับกระสุน เบิดสี่ลูกก็จังกลับมาเอาอีกสามลูกนะครับไปทั้งด่านขุนทดต่อนะครับ ตัวนี้ สีเขียวเอาขึ้น รถพีอัพไปที่นี่ เอาไปสองนะพี่น้องเด้อมันสี่เครื่องนะครับ โอเคพี่น้องตอนมันแล้วเดี๋ยวสิพาถ่ายเบิ่งอีกนะครับเด้อ ขึ้นของเรียบร้อยนะครับเด้อตัวนี้นะครับ กะสิเป็นของ เอ็ม ยู กับจอห์นเดียนะครับ เอาคันละสองเครื่องนะครับผมเพราะว่ามันบรรจุไปสี่เครื่องบ่ได้นะครับคันปกติขึ้นไปสามแต่ว่ามันล้นรถคันหนึ่งก็เลยเอาขึ้นไปสองนะครับ ตัวนี้ปิกอัพนะครับ เอ็ม ยู กับจอห์นเดียนะครับ แล้วก็สิมีผ่าไปน้ำนะครับผมผ่าบ่รู้จักผืนบ่ทันได้เบิ่งเลยนะครับ ในรถนี่ก็สิเป็นนะครับ สองคันนะครับผมตัวนี้ ก็สิเป็น เอ็ม หกสิบ กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด พี่น้องเด้อนะครับก็ที่ลักษณะแบบนี้นะครับเด้อเครื่องไม้เครื่องมือนะครับกะสิใส่ในรถตู้เพื่อว่าการมันเปียกฝนนะครับผมทุกอย่างอ่ะแหละ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือส่วนมากมันก็สิเป็นพวกไฟฟ้านะครับ หลายๆอย่างนะครับผมก็ยัดเข้าไปในนี้แล้วก็สิมีผ้าพวกผ้าพวกหยังนะครับ ยัดเข้าไปในนี้สองคันคันละสองอันนี้จะเป็น เอ็ม หกสิบ อยู่สามชัยกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อยู่คำม่วงนะครับ ตัวนั้นก็สิเป็นจอห์นเดียอยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เอ็ม ยู อยู่อำเภอดอนจานนะครับผมบ่ไกลกันนะครับ ก็แล่นรถบ่ไกลกันปานใดดอกพี่น้องเด้อพี่น้องนะครับ ถ้าสนใจผลงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับก็เข้าไปสอบถามโทรมาได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม สอง หก แปด อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับหรือเข้ามาติดตามใน YouTube ก็ได้นะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรหรือเข้าไปใน เพจก็ได้นะครับเพจอู่ไพฑูรย์การเกษตรใน Facebook เลยพี่น้องพิมพ์หาเลยพ้อเบิดนะครับแล้วก็ TikTok นะครับผมหรือว่าผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งใน story ก็ได้นะครับมีมีหลายหม่องหลายบ้องให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งพิมพ์เข้ามาสอบถามโทรมาสอบถามได้เบิดนะครับติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อติดได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม นะครับผานขุดมันเขาก็มีนะครับแนวตักเขาก็มีนะครับ แล้วก็กระบอกเดียวสองกระบอกนะครับแล้วก็ แนวขีบนะครับก็แล้วรอโอกาสจักหน่อยก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีออเดอร์อยู่คันหนึ่งอยู่นะครับแนวขีบนะครับอยู่แถวๆชัยภูมินะครับเด้อ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมค่อยไปติดตามชมกัน มื้ออื่นเลยนะครับคันแรก เอ็ม ห้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับอยู่ที่อำเภอดอนจานเลยนะครับผมสวัสดีครับ